ชึบ สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้พอดีผมเพิ่งไปเจอเกมใหม่มานะครับก็ชื่อว่า Crypto Car เนาะแล้วพอดีก็ อยากจะลองเอากำไรนะครับที่ว่าไปเทรดมาหรือว่าไป เล่นเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับ NFT มานะครับก็เดี๋ยวจะลองมาซิ่งในเกมนี้ดูนะครับว่าจะเป็นไงก็ไอตัวที่ ซื้อมาเนี่ยครับ type มันก็จะเป็นตัวซูเปอร์คาร์เนาะ นะครับก็ มันจะมี power อยู่ 98.3 speed อยู่ที่ 139.7 นะครับ แล้วก็มีค่า diff อยู่ที่ 59.3 ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าค่านี้ 3 ค่านี้ตอนนี้มันมีผลไหม หรือว่า ต้องรอให้เกมเขาอัปเดตอีกที เพราะผมดูจากเพื่อนๆช่องอื่นที่เขาทำการเล่นกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า มันเหมือนมันสุ่มขึ้นสุ่มลงสุ่มลงอะครับ ตัวรถเนาะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ค่าตรงนี้ตอนนี้มันมีส่วนหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยเนาะก็คือตอนนี้ค่าเชื้อเพลิงหรือน้ำมันผมอะครับมีเต็มทั้งหมดอยู่ 75 เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการเล่นแต่ละครั้งนะครับมันใช้เชื้อเพลิงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองดูลุ้นไปด้วยกันนะครับ ไปเลยครับซุปเปอร์คาร์ของพี่ โอเค 3 2 1 go ก็ที่ผมเห็นนะครับก็คือลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 4 อะไรพวกนี้ตั้งไล่ลงไปนะครับก็จะได้ reward ที่แตกต่างกันเนาะนะครับตามสัดส่วนกันไปนะอุ้ยตัวนี้ได้ที่ 1อุ้ยจนสุดทางเลยไหม เฮ้ยพูดเป็นเล่น <laughs> ครับก็คือเนี่ยครับถ้าเกิดเรา ลักษณะการของเกมนี่คือเป็นเกม Click to Earn นะครับ <laughs> ก็เนี่ยนะครับมันคือการแข่งและมันคือมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้เนาะก็คือที่1นะครับจะได้10 car นะครับซึ่ง rate ราคาตอนนี้ของ C car เนี่ยครับก็คือ 0.316 หรือผมลองเอาไปดีเป็นเงินสกุลไทยแล้วครับมันก็จะประมาณ10 บาทเนาะนี่ผมได้มา10 C car ก็1รอบได้มา101แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูรอบถัดไปนะฮะ โอเคปิดยังไงนะอ๋อปิดตรงนี้ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านะครับจากค่าเชื้อเพลิงของผมนะครับ75เนาะ ตะกี้มันใช้ต่อรอบประมาณ15นะครับทีนี้ แน่นอนครับการเล่นเกมของผมมันต้องมีการลง record เหมือนเดิม นะครับวันนี้ วันที่ 6/9/2021 นะครับการแข่งขันรอบที่1นะครับผมได้มา10 C car นะครับ นะครับ exchange rate ตอนนี้ประมาณ 0.31 เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราคือพอค่าเชื้อเพลิงของผมมี 75 เท่ากับว่าถ้าเกิดผมเอาไปหาร 15 เนี่ยมันจะได้ประมาณ เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขอลองดีอีกทีคิดถูกไหมนะครับขอสักครู่นะครับ ได้ 5 นะครับก็สามารถแข่งได้ 5 รอบเนาะถ้าผมได้ที่ 1 หมดเลยก็เท่ากับว่าผมก็จะได้ 500 เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าตลอดทั้งวันตลอดเนี่ยอีกไม่กี่นาทีเนี่ยที่ผมจะเล่นทั้งหมด 5 รอบเนี่ยผมจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะ โอเครอบที่ 2 go เพลงมันน่ารักมากเลยครับไอเกมเนี่ย นะครับบัสซี่บี 3 2 1 go ตอนนี้นะครับบัสซี่บีขึ้นนำเป็นอันดับ 1 ตกไปอยู่อันดับที่ 3 นะครับตอนนี้ ขึ้นมาอันดับที่ 1 แล้วนะครับแล้วตกไปอยู่อันดับที่ 4 โอ้ยขึ้นมาอันดับที่ 2 ได้ขึ้นไปอันดับที่ 1 นะครับในส่วนของบัสซี่บีไปต่อเลยครับไปต่อพี่ไม้ไปต่อครับ ไปต่อเอาให้สุดเอาให้สุดที่ 1 อีกแล้ว200 โอเค เราไปลง record กันต่อนะครับได้มาอีก 10 นะฮะ โอเคครับอีก 10ครับไปดูการแข่งขันรอบถัดไปก็คือรอบที่ 3 นะครับผมรอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะฮะ3 2 1 go ดูกันนะครับมาเชียร์บัสซี่บีไปด้วยกันนะครับทุกคน บัสซี่บีออกตัวแล้วนะครับสำหรับรอบที่ 3 นี้บัสซี่บียังขึ้นครองอันดับที่ 1 ได้และตกที่อยู่อันดับที่ 3 อะไรเนี่ย อ๋อรถแรงมันแรงนะครับ power ของเขามันตั้ง108ไม่รู้ว่ามีผลไหมเพราะมันสลับกันขึ้นสลับกันลงนะครับ ที่ 4 จริงๆหรอรอบนี้พี่ไม้ ที่ 4 ไม่ได้ อ๋อที่ 4 ไม่ได้นะครับ ที่ 4 ไม่ได้ reward เดี๋ยว ผมก็ไปโน้ตก่อน แต่ที่แน่ๆวันนี้ผมมี200แล้วนะครับ race 3ผมแพ้นะครับไม่ได้ตังค์นะฮะ มาดู race 4ไป หรือว่าค่า power มันจะมีส่วนนะฮะตะกี้ไอตัวรถ เนี่ยตกอันดับมาอีกแล้วขึ้นมาอันดับที่ 1อ๋อ ที่ 4ไม่เอานะ ทุกคน ต้องเป็นกำลังใจให้บัสซี่บีด้วยนะครับ โห ได้อันดับที่3เลยครับได้มา 3.5 คาเนาะประมาณ ถ้าตี1คามันประมาณ10บาทนะครับก็ประมาณ35บาทรอบนี้นะฮะ โอเค ก็ยังได้ตังค์อยู่นะครับ ต่อไป นะครับ 3.5 แล้วก็เลสสุดท้ายของวันนี้ของเกมนี้นะครับก็ ดูกันว่าจะได้เท่าไหร่เนาะบาย บัสซี่บีสู้ๆนะครับ อุ้ยเจอตัวแรงอีกแล้วอ่ะเจอพวกรถไอตรงไอติมเนี่ย คือบัสซี่บีควรได้ที่1รอบนี้จริงๆบัสซี่บีทรงดีพวก บัสซี่บีขึ้นไปหน่อยสิ โหบัสซี่บี ได้ที่3ได้มาอีก35บาทนะครับ ครับผม แป๊บนึงนะฮะ ครับการแข่งขันของวันนี้ของไอเกมตัวใหม่นี้ก็ถึงเวลาจบลงแล้วนะครับทีนี้ก็เราผมก็จะมาทำสรุปนะครับว่าวันนี้ มันได้เท่าไหร่สมมุติว่าผมเอา reward ที่ผมได้มาเนาะ จำนวน 8.37 คาเนี่ยครับเอามาคูณ rate บาทปัจจุบันอยู่ที่33เอาสมมุติ33ก็วันนี้ได้มา276บาทนะครับเฉพาะการแข่งรถรอบตะกี้นะครับ ก็เกมของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว ถ้ามัน work ผมขอรีวิวขอลองเล่นมันสัก สัปดาห์ก่อนนะครับสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว ได้ผลยังไงสมมุติถ้าเกิดได้วันละ200เนี่ยถ้าเกิดเรามา estimate คร่าวๆเนี่ยสมมุติว่า200ตีแบบงบง่อยๆเลยนะ2ตีวันละ300สมมติ300คูณ7เฮ้ยสัปดาห์ละ 2,100 ก็ไม่ขี้เหร่นะเดือนหนึ่งก็ 8,400 ถ้า ถ้า rate ราคามันไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่า rate ไอ ค่า exchange rate มันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมว่ามันก็ พอได้นะครับ แต่อย่างว่านะครับ เกมนี้น่าจะค่อนข้างซิ่ง 100%นะฮะก็เล่นด้วยความระมัดระวังกันนะครับ ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆช่วงเช้าแล้วกันประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ